สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่แอมเพิ่งได้อันนี้มา อันนี้นะคะก็คือเป็น photobook อ๋อแล้วก็จะมี cd เพลงนะคะ How You Like That เดี๋ยวเรามาแกะดูกันพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเลยนะคะ อันนี้พี่มิกสั่งมาให้ แล้วก็เอามาให้เรา มีอะไรบ้างยังไม่รู้เลยอะแต่ได้ยินมาว่ามี cd ซึ่งเป็นเพลงเดี่ยว แล้วก็เป็นดนตรีใช่ไหมคะ อีกอันก็จะเป็นดนตรีฉะนั้นมันจะต้องมีแผ่น cd มา อ๋อ แล้วในนี้ก็จะมีแบบมีการ์ดด้วย เมื่อกี้ในถุงนะคะเขาก็จะมีการ์ดแบบนี้มาให้ แล้วก็ที่มิกบอกอะที่มิกบอกว่าที่สั่งมาอันเนี้ย มันจะมีเป็นโปสเตอร์มาให้ด้วย แต่ว่า เดี๋ยวเขาจะส่งตามมาให้ทีหลังนะ อันนี้จะเป็นแบบกระดาษธรรมดานะคะ โรเซ่ จีซู อันนี้เป็นแบบรูปรวม อ๋อ โปสการ์ด โปสเตอร์ที่เราจะได้อะคือเป็นโปสเตอร์น่าจะเป็นรูปเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะดูซิ cd อยู่ไหนอะ อ๋อ เป็นรูป สี่สาว เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะก็จะเป็นรูป มีอันนี้มาให้ด้วย ก็เยอะอยู่นะ หลายอย่างอยู่นะ ดูซิอันยังไม่เจอ cd เลยอ่ะ นี่ cd จะอยู่ด้านหลังนะคะ cd จะอยู่อันนี้ cd จะอยู่ด้านหลังสุดเลย อันนี้เขาใส่ปกมาไม่รู้ว่า น่าจะใส่มาจากที่นั่นน่ะเนาะ ใช่ เพราะเป็นภาษาเกาหลี อันนี้คือเราสั่งมานะคะ อันนี้ก็จะมี cd และส่วนในเล่มนี้ก็จะเป็นแบบเป็น photobook ของสาวๆ เรามาดูกันมีรูปอะไรบ้าง จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะมันค่อนข้างหนาทีเดียว เล่มเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 700ป่ะ ไม่รู้ไม่แน่ใจ ที่มิกซื้อให้เราก็เลย ไม่ได้เสียตังค์เล่มนี้ ลิซ่า ก็จะเป็นรูปที่เขาถ่ายโปรโมท ก็น่าจะเป็นรูปที่เราแบบ เห็นผ่านตามาบ้าง ประมาณนี้ เจนนี่ ต่างหูชาแนล สวยจัง นี่ก็จะเป็นแบบเป็นรูปนะคะ เป็นรูปทั้งหมดเลยแหละ ลิซ่า จริงๆแบบคนที่ชอบอ่ะ ซื้อก็คุ้มนะ เพราะว่ารูปมันเยอะมาก รูปแบบเยอะมากเลยอ่ะ ทั้งเล่มเลยอ่ะ เป็นรูปสี่สาวที่เขาถ่าย ประมาณนี้ โหมีแบบเป็นร้อยหน้าเลยอ่ะ คือเนี่ย photobook เล่มเนี่ยคือแบบเพลงเดียวเลย นี่นะคะเขาก็จะมีเนื้อเพลง How You Like That นะคะ หน้านี้ ก็ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อันนี้มันเหมือนแบบ คือตอนที่เขาออกมาเพลงเนาะ เพลง How You Like That ออกมาเพลงหนึ่ง เราก็เลยสำหรับคนที่แบบอยากเก็บสะสมไว้นะคะ นี่นะคะ แอมก็เลยเอามาเปิดให้ดูนะคะ คร่าวๆว่าข้างในมีรูปอะไรบ้าง เผื่อแบบ blink ท่านไหนเนาะสนใจแล้วอาจจะแบบยังไม่รู้ว่ามีหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ ก็จะได้ไปลองหากันดูได้ อันนี้ก็สำหรับพวกเราเนอะชาว blink อะไรที่เก็บได้ก็พยายามเก็บไว้ก่อนเนาะ <laughs> ตอนเนี้ยที่รออยู่ก็คือเพิ่งสั่งอัลบั้มไปนะคะ อัลบั้มเต็ม ได้ยินว่าน่าจะมีสักประมาณ 8 เพลงนะคะ แล้วเดี๋ยว เรามารอดูกันว่าเดี๋ยวได้ของแล้ว แล้วเดี๋ยวแอมจะมาทำ unboxing ให้ดูกันนะคะว่าในเซตนั้นมีอะไรบ้าง เพราะเนี้ยที่ให้เลือกเนี่ยมันมี 4 เซตเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าแอมเลือกเซตไหนไปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปแล้ว ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาเปิด photobook ของสาวๆให้ทุกคนดูกัน เผื่อใครแบบยังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะซื้อดีไหม ซื้อดีไม่ซื้อดีก็ ลองเห็นรูปคร่าวๆแล้วนะคะ เผื่ออยากได้จะได้ตามไปหากันมา ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย